สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่วัด 400 ค่ะ ไม่ใช่ว่าเรานับถึงวัดที่ 400 แล้วนะคะ แต่ชื่อวัด 400 อยู่ที่ Angthong ขออนุญาตพูดถึงพระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือท่านจะเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปปางเลไลนะคะ ประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง เรียกชื่อว่าหลวงพ่อโต 400 ค่ะ หลวงพ่อโตวัด 400 เพื่อนๆจะเห็นว่าองค์ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็นี่คือเท้าของพระเนาะ จริงๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆมองดีๆนะคะ จะเห็นลูกศรนะคะ นี่อันนี้เราจะเห็นลูกศรชัดนิดนึงเนาะ คือเราสามารถเดินลอดตรงลูกศรค่ะ เดินวนเหมือนกับทำการสักการะเนาะ เหมือนเวลาเราวนรอบพระธาตุอะค่ะ ก็วน3รอบแบบนี้เป็นการแสดงความเคารพนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยทางวัดเนี่ยก็มีการสร้างตรงนี้ขึ้นมาบังเพื่อบังแดด ด้วยนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังประวัติของวัด 400 กันนิดนึงดีกว่านะคะ วัดนี้นะคะตำนานเล่าว่าเมื่อครั้งพม่ายกทัพมาตีเมืองมะลิดของไทย ครั้งนั้น ขุนหลวงปลัดชูดำรงตำแหน่งกรมเมืองวิเศษชัยชาญ ก็ได้รวบรวมนักรบ 400 นาย ไปยันทหารพม่า ซึ่งแม้จะมีแค่ 400 นาย แต่สามารถยันทหารพม่าที่มีเรือนพันได้ถึง 2 วัน 1 คืน แต่ด้วยความที่ ทัพพม่าก็มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนท่านขุนเนี่ยแล้วก็ทหารเนี่ยก็ได้ต่อสู้จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะ ชาววิเศษชัยชาญเนี่ยก็โศกเศร้าเป็นอันมาก แล้วก็เลยสร้างวัดแห่งนี้ขึ้น แล้วตั้งชื่อตามจำนวนทหารที่ไปรบก็คือ 400 นาย ก็เลยกลายเป็นชื่อว่าวัด 400 ค่ะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปนะคะ ก็คือพระพุทธรูปปางป่าเลไลเนี่ยองค์ใหญ่มาก แล้วก็เหมือนมีคนเล่าว่าเคยเห็นท่านเนี่ยมีพระโลหิตไหลออกจากนาสิก บางคนก็บอกว่าท่านร้องไห้ ส่วนจุดนี้นะคะ เราเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็มีที่สักการะ ให้สักการะเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอยู่ในวิหาร แล้วก็เราสามารถไหว้พระตรงนี้ได้นะคะ วันที่ส้มกับโจไปก็ได้ทำสังฆทานด้วยค่ะ ก็ยังจำโมเมนต์นั้นได้เลยนะคะ ว่า วัดยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ได้สนทนาธรรมกับ พระภิกษุที่มารับสังฆทาน วัดอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปอย่าลืมแวะไปนะคะ ก่อนจบฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง ชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ